เข้าถูกวิชาหรือเปล่านะคะวิชานี้นะ แอล จี เอ็ม สามหนึ่งสาม เป็นเอ่อเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับงานโลจิสติกส์นะคะ ถือว่าเป็นตัวแบบหลังๆเลยตัวสุดท้ายของตัวที่ขึ้นต้นด้วยเลขสามนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะลงเรียนวิชานี้เนี่ยก็ควรจะแบบเหมือนกับว่าผ่าน แอล จี เอ็ม ตัวสามมาแบบเกือบจะหมดแล้วนะคะ หรือเปล่า ไม่ เพราะว่าอาจารย์ยังเห็นบางคนรหัสหกศูนย์น่ะมาลง ก็คือมันมันมันค่อนข้างที่จะเป็นวิชาที่บูรณาการนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อมันจะรวมเอาเทคโนโลยีในโลจิสติกส์หลาย ๆ ด้านเข้าด้วยกัน ตั้งแต่เรื่องของคลังเอยตั้งแต่เรื่องของการจัดซื้อเรื่องของการขนส่งนะคะ ที่เราควรที่จะมีพื้นฐานความรู้ของโลจิสติกส์แต่ละด้านมาบ้างแล้วนะสำหรับวิชานี้นะคะ วิชานี้เนี่ยเราจะมันเป็น ไอ ที เป็นเทคโนโลยี แต่เราอ่ะไม่ได้จับเลย เราไม่ได้จับโปรแกรมหรือว่าไม่ได้จับอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่เป็น ไอ ที เลยค่ะ แต่เราจะได้เรียนรู้ว่ามันคือโปรแกรมอะไร มันคือเครื่องมืออะไรที่เราใช้ในงานโลจิสติกส์บ้าง ภายในคลังเขาใช้ระบบอะไร เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีแล้วก็โปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆ หรือหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยนะคะ เข้ามาช่วยทุ่นแรงต่างๆ ภายในขบวนการผลิต หรือในขบวนการขนส่งนะทั้งในภายในประเทศเอ่ยหรือระหว่างประเทศเอ่ยเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ทุกวันนี้ปริมาณความต้องการหรือ demand ของสินค้าต่างๆเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลในการจัดการ ส่งต่อข้อมูลมี มากๆไม่แพ้กันกับตัวสินค้าที่ต้องคอยขนส่งให้กันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำงานให้ให้ได้ภายในเวลาที่จำกัดด้วย ปริมาณสินค้าที่เยอะนะคะ ด้วยคนงานที่น้อยลง แต่เราจะใช้วิธีการเอาเทคโนโลยีแล้วก็โปรแกรมต่างๆ ที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ยที่มีการคิดและวางแผนมาแล้วเนี่ยนะคะ เข้ามาช่วยนะ เพราะฉะนั้นวิชานี้เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน สิบเอ็ด บทนะคะ จริงๆมันควรจะ สิบสอง ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันมีบทสุดท้ายที่อาจารย์ตัดออกค่ะ แล้วก็เอามารวมกับอีก สิบเอ็ด บทที่เหลือ เข้าไปนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยี มันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว บางบางตัวก็ไม่ใช้แล้วก็มีนะคะ หรือบางตัวอาจจะมีการพัฒนาขึ้นมา อาจารย์ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหานะคะ วิชานี้ก็มีทั้งทั้งหมด สิบเอ็ด บทนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแจกแจงให้ฟังว่าแต่ละบทนั้นเนี่ยมันมีบทอะไรบ้าง เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ แล้วเราจะสอบกันครึ่งแรกเนี่ยกี่บท ครึ่งหลังกี่บทนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆทุกคนก็น่าจะรู้จักอาจารย์อยู่แล้ว เพราะเราอาจจะเคยเจอกันใน สองศูนย์หนึ่ง หรือ สามศูนย์แปด นะคะที่เราได้เรียนด้วยกันมาบางเทอมนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นเด็กในที่ปรึกษาของอาจารย์เองนะคะการติดต่อกับอาจารย์เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันสามช่องทางนี้นะคะก็ถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้นะคะสามารถติดต่อได้ทั้งหมดนี้เลย Facebook Facebook เนี่ยรบกวนแอดเอาไว้เพราะว่าอาจารย์เนี่ยชอบแบบประกาศเกี่ยวกับการเรียนการสอบยกยกเลิกคลาสหรือว่าเอ่อเพิ่มคลาสนะคะสอนเพิ่มเติมอะไรต่างๆเนี่ยประกาศลงเฟซหมดเลยคะนงคะแนนหรือต้องการจะนัดอะไรกับเด็กๆเนี่ยด้วยความที่ เหมือนกับว่าเด็กๆหลายคนน่ะติดต่ออาจารย์มาน่าจะสะดวกกว่าอย่างเงี้ยนะคะแล้วอาจารย์เหมือนเป็นมีเฟซเอาไว้เป็นศูนย์ศูนย์รวมให้เด็กๆได้รู้ข่าวสารจากอาจารย์นะคะแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากตั้งกลุ่มไลน์เพราะว่าตั้งกลุ่มไลน์ก็ต้องมาตั้งกันทุกเทอมเลยอะนะคะตอนนี้กลุ่มมีประมาณล้านแปดแล้วในไลน์นะคะก็ไม่อยากจะตั้งแล้วก็เลยเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรพยายามดูทาง Facebook เวลาที่จะนัดสอบนัดวันเวลาและห้องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะประกาศลง Facebook แล้วก็ ไลน์นะคะ ไลน์ก็ ไลน์มาได้ถึงแม้อาจารย์จะกำหนดเวลาไว้แต่ว่าบางทีเมื่อคืนตีสองอาจารย์ตื่นมาเข้าห้องน้ำอาจารย์ก็ยังตอบไลน์เด็กอยู่เลยนะคะบางคนก็ไลน์มาตอนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยอาจารย์เห็นอาจารย์ก็ยังตอบเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไลน์เนี่ยตอบได้อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยจริงๆอ่ะประมาณสองทุ่มก็ยังโทรหาอาจารย์ได้ถ้ามันมีเรื่องด่วนอะไรจริงๆนะคะมีมีเรื่องด่วนมากๆที่ต้องการจะได้รับคำตอบหรือความกระจ่างนะคะกับอาจารย์เนี่ยไม่ใช่มาถามว่าอาจารย์อยู่ไหนคะโทรหาว่าอาจารย์อยู่ไหนคะหนูมีเอกสารจะให้เซ็นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องโทรมานะคะมีเด็กเคยโทรมาแบบมาหาที่ห้องเราไม่เจอมาหาอาจารย์เราไม่เจอค่ะบางทีอาจารย์ก็อยู่ในมอนี่แหละลูกอาจารย์อาจจะไปอยู่ห้องคณะบ้างอาจจะอยู่ห้องอาจารย์โต้งบ้างแต่ก็คือไม่ได้ไปไหนแหละนะคะก็นี้ก็คือช่องทางการติดต่อของอาจารย์นะคะหลักๆเลยก็คือ Facebook นะคะเพราะว่าอาจารย์จะชอบแจ้งข่าวสารกับเด็กๆนะคะทางนี้ แล้วก็การเข้าห้องเรียนนะคะกติกาในการเข้าห้องเรียนของอาจารย์นะคะก็คือขอให้แต่งกายด้วยชุดนักศึกษานะคะวันนี้อาจจะไม่ใช่ไม่เป็นไรเราอนุโลมเนาะเด็กๆใส่เสื้อนักศึกษาค่ะสีขาวอะผู้ชายกางเกงยีนอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ไม่ว่ารองเท้าก็ควรเป็นรองเท้าแบบผ้าใบรองเท้าหนังหรืออะไรที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่ไม่ใส่อีแตะลากแตะมาเปิดหน้าเปิดส้นเท้าก็ไม่เอานะคะก็คือให้เรียบร้อยไว้ก่อนอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะกำชับถามว่าคุมได้หรือเปล่าก็ยากบอกคาบแรกพอก็ทำได้อยู่ประมาณห้าคาบหลังจากนั้นเด็กก็สเปะสปะเหมือนกันแต่คือจริงๆก็อยากจะให้ ให้แต่งตัวเรียบร้อยเอาไว้นะคะเพราะว่าก็อยากจะเหมือนกับว่าอยากจะปลูกฝังเรื่องของการเคารพสถานที่และเคารพกฎภายในมหาลัยด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการขาดเรียนถ้าใครที่เคยเรียนกับอาจารย์จะรู้เลยว่าต่อให้คุณไม่มาเรียนเลยคุณก็มีสิทธิ์สอบสำหรับอาจารย์มันไม่ได้ว่าไม่มีสิทธิ์สอบเพียงแต่คะแนนเข้าห้องคุณจะไม่มีนะคะคะแนนเข้าห้องคุณจะโดนหักไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่เข้าเลยอาจารย์ให้คุณเข้าแบบหมายถึงว่าขาดได้ฟรีๆเลยสองครั้งโดยที่จะไม่หักถ้าครั้งที่สามโดยที่นับจากคาบนี้เป็นคาบแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนยังไม่ได้เพิ่งจะมาเรียนในสัปดาห์หน้าอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะนับคาบนี้เป็นคาบแรกเพราะว่าสัปดาห์นี้วันเนี้ยก็ถือว่าเป็นคาบแรกของวิชานี้ไปเลยนะคะใครขาดคาบนี้ก็ยังไม่โดนหักใครขาดสัปดาห์หน้าก็ยังไม่โดนหักหรือว่าตลอดทั้งการเรียนเนี่ยคุณขาดแค่สองครั้งคุณก็จะไม่โดนหักนะแต่ในครั้งที่สาม สี่ ห้าเป็นต้นไปจะเริ่มหักครั้งละหนึ่งคะแนนนะคะแล้วก็ถ้าคุณมีความจำเป็นต้องขาดคุณสามารถบอกอาจารย์ล่วงหน้าหรือว่าถ้าคุณป่วยคุณก็สามารถที่จะไลน์มาบอกหรือโชว์หลักฐานอะไรก็ได้ว่าหนูแบบไม่สามารถมาเรียนนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการกล่าวเกริ่นเอาไว้ก่อนบอกกล่าวกันไว้อาจารย์ก็จะถือว่าคุณไม่ขาดนี่ก็สามารถที่จะมาบอกกันได้นะคะอาจารย์ไม่ไม่ได้แบบว่าเข้มงวดอะไรมากนะคะแต่ก็อยากจะให้เข้าเรียนบทเนี้ยอาจารย์ว่าจะเปลี่ยนละสำหรับเทอมนี้น่าจะเทอมสุดท้ายนะคะในเทอมถัดไปจะเปลี่ยนเป็นมีสิทธิ์แบบหมดสิทธิ์สอบละเพราะมีความรู้สึกว่าพอใจดีมากๆเนี่ยเด็กก็ได้ใจบางทีไม่มาเรียนพอไม่มาเรียนก็ไม่ได้เรียนในเนื้อหาที่สำคัญสำคัญเนื้อหาที่สำคัญสำคัญไม่ได้หมายความว่าเอาไปใช้สอบอย่างเดียวนะคะแต่ก็คือเป็นเนื้อหาที่เด็กๆโลจิสติกควรได้รู้อะแล้วมันก็เลยเหมือนว่า เด็กก็ขาดเรียนสเปะสปะมามั่งไม่มามั่งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ได้หมายความว่าพอจะให้อิสระคุณแล้วเนี่ยคุณจะขาดเรียนตามใจได้นะคะอย่างน้อยๆคุณก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะยังไม่สอนเพราะว่ามันยังมีหลายคนที่แบบลงเพิ่มถอนกันอยู่เลยนะคะโดยปกติเนี่ยคาบแรกของแต่ละวิชาในสาขาเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยสอนกันอยู่แล้วเด็กๆก็จะเพิ่มถอนกันอยู่ตลอดบางคนเนี่ยมีรายชื่อที่จะโหลดมาเนี่ยนะคะบางคนยังไม่มีในรายชื่อเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ทุกคนสตาร์ทไปพร้อมๆกันอาจารย์จะเริ่มในสัปดาห์หน้าแต่ในวันนี้เราก็จะคุยกันเบื้องต้น
อยากจับไปโซนดิ ลังแคสอยู่ หึ สามอะไรวะ ครับ
เรื่องของกติกาเรื่องของคะแนนเก็บเรื่องของอะไรต่างๆนะคะว่าเราจะอยู่และเรียนร่วมกันอย่างไรนะคะสำหรับหนังสือวิชานี้เนี่ยก็ซื้อได้ที่ร้านเดิมก็คือร้านพี่อ๋อก๊อปปี้ที่ออกเนี่ยข้างประตูนี้ออกไปนะคะร้านแกก็จะอยู่ซ้ายมือเยื้องๆอยู่ติดกับร้านข้าวหมกไก่นะคะก็ไปซื้อหนังสือได้ที่ร้านนั้นเลยสัปดาห์หน้าก็คือมีหนังสือมาพร้อมเข้าเรียนเลยนะคะในสัปดาห์หน้าอาจารย์ก็จะเริ่มสอนบทที่หนึ่งเป็นต้นไปนะคะ
เหรอเอ้ยสามหนึ่งสาม